ข่าวดีสำหรับชาวบ้านหนองจานกองกำลังบูรพาได้ดำเนินการเคลียร์พื้นที่เพิ่มเติมทำให้พื้นที่ปลอดภัยในบ้านหนองจานขยายออกไปอีกถึง 4,000 ตารางเมตรเลยทีเดียวนี่คือข่าวที่น่าสนใจและมีผลกระทบโดยตรงต่อความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ เมื่อวันที่ 21 ตุลาคม 2568 ที่ผ่านมาเวลาประมาณ 14 นาฬิกากองร้อยทหารช่างจากกองพันที่ 2 กองกำลังบูรพากองทัพภาคที่ 1 ได้ส่งกำลังพลล้อมด้วยรถถักถังหุ้มเกราะและรถโกยตักเข้าปฏิบัติการในพื้นที่ใกล้เคียงจต.40 เพื่อปรับปรุงและขยายพื้นที่ปลอดภัยให้แก่ชุมชน การดำเนินการครั้งนี้ใช้เวลาเพียง1 ชั่วโมงเท่านั้นแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพและความรวดเร็วในการทำงานของเจ้าหน้าที่ซึ่งผลลัพธ์ที่ได้คือพื้นที่ปลอดภัยที่เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด แล้วพื้นที่ปลอดภัยนี้มีความสำคัญอย่างไรพื้นที่ปลอดภัยเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งสำหรับการดำเนินชีวิตประจำวันของประชาชนไม่ว่าจะเป็นการใช้สอยพื้นที่สำหรับกิจกรรมต่างๆการอยู่อาศัยหรือแม้แต่การเดินทางสัญจร แต่คำถามที่น่าสนใจคือการขยายพื้นที่ปลอดภัยนี้มีผลกระทบอย่างไรต่อชุมชนในระยะยาวมีการวางแผนการใช้พื้นที่อย่างไรและประชาชนในพื้นที่มีความคิดเห็นอย่างไรกับการดำเนินการครั้งนี้มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย